การเป็นหนี้สงฆ์ถามทำกรรมอะไรถึงลงอเวจีคะ ตอบอเวจีทำกรรมหนักมากมันจึงจะลง ก็มีอนันตริยกรรมอจินกรรม ขโมยของสงฆ์ของสงฆ์นี่แตะนิดเดียวก็ลงอเวจีเลยนะ แม้แต่เศษเล็กๆเรื่องอนันตริยกรรมเช่นฆ่าพ่อแม่ฆ่าพระอรหันต์ยุให้สงฆ์แตกกันเป็นต้น พระยายมมาบอกหลวงพ่อว่าทุกคนอย่าได้ทำเด็ดขาด ท่านช่วยไม่ได้เลย ส่วนอจินกรรมเช่นแม่ครัวทุบหัวปลาแกงเป็นประจำเป็นต้น สำหรับขโมยของสงฆ์หลวงพ่อได้ยกตัวอย่างให้ฟังดังนี้ ถาม มีญาติพระเจ้าพิมพิสารเป็นทายก ในตอนต้นก็ดีซื่อตรงต่อการบุญการกุศล แต่มาตอนกลางๆมือถึงท้ายมือไม่ค่อยดี เริ่มหยิบแล้วทีแรกเป็นทายกต่อมาก็เลยเป็นทายัก ของอะไรดีๆก็ยักเอาไปเสียบ้าง เอาไว้ให้ลูกเมีย เอาไว้เป็นประโยชน์ส่วนตัวเสียบ้าง ของที่เขาจะถวายสงฆ์เขาตั้งใจจะทำอาหารถวายสงฆ์เนื้อดีๆก็ยักเอาไว้บ้าง แกงดีๆก็ยักเอาไว้บ้าง บางทีไม่ยักของสด ไอ้ของที่สำเร็จรูปที่มันไม่ทันจะถวายพระก็ยักเอาไว้เสียบ้าง ญาติของพระเจ้าพิมพิสารเป็นทายักแบบนี้ ตายแล้วลงนรกสิ้นระยะเวลาหนึ่งกับ พ้นจากนั้นแล้วก็มาตกยมโลกียนรก คือผ่านนรกบริวารสี่ขุมแล้วก็มาตกยมโลกียนรกตามลำดับ มาเป็นเปรต11จำพวก สุดท้ายก็เป็นเปรตพวกที่12สมัยพระพุทธเจ้าของเรานี่ ถามหลวงพ่อครับคนที่กินข้าวของพระอนุญาตแล้วทำไมถึงตกนรกและพระที่ให้ก็ต้องตกนรกด้วยสิครับ ตอบ ถ้าอาหารที่พระให้ต้องเป็นของญาติโยมถวายเฉพาะองค์นั้น ไม่มีโทษแน่ แต่ที่เป็นอย่างนี้ ต้องเป็นอาหารที่เขาถวายเป็นส่วนกลางคือเป็นของสงฆ์ ของสงฆ์นั้นพระองค์ใดองค์หนึ่งไม่มีสิทธิ์ให้นอกจากสงฆ์จะประชุมตกลงกันให้ พระองค์นั้นเป็นผู้จ่ายแทนสงฆ์ ตัวอย่างของสงฆ์เช่นอาหารวันพระที่มีข้าวใส่บาตรเหลือมากๆแล้วทายกใส่ถ้วยเอาไปบ้าน โดยที่คณะสงฆ์ไม่มีส่วนรู้เห็นอย่างนี้แม้แต่เจ้าอาวาสเองก็ยังไม่มีสิทธิ์ให้ตามลำพัง บางทีกินอาหารที่พระฉันเหลือถ้าพระอนุญาตแล้วไม่มีโทษ สำหรับญาติโยมที่ไปในงานทางวัดเขาตั้งใจเลี้ยงก็ไม่เป็นไร แต่บางท่านก็หยิบของที่พระฉันแล้วเอามาเฉยๆบางท่านก็ขอเอาดื้อๆให้หรือไม่ให้ก็ตามออกปากขอแล้วยกไปเลย พระยังไม่ทันอนุญาตท่านทายกประเภทนี้ ท่านช่วยยกคนที่กินกับท่านลงอเวจีแบบสะดวก เมื่อจะขอต้องดูว่าอาหารมากไหมถ้ามากจนเหลือเฟือก็ขอให้พระท่านให้ตามความพอใจของท่าน เพราะท่านอาจจะมีกังวลนำอาหารไปให้ใครก็ได้ที่ท่านมีภาระต้องเลี้ยง ถ้าถือเอาตามความพอใจก็ต้องถือว่าแย่งอาหารจากพระมีโทษ 100% และอาหารถวายพระพุทธรูปก็เหมือนกันอาหารประเภทนี้ดูเหมือนจะเป็นเหยื่อล่อให้ท้าทายลงอเวจีสะดวกสบายมากอาหารที่เขานำมาวัดเขาตั้งใจถวายพระสงฆ์ การนำไปถวายพระพุทธรูปนั้นเป็นความดีเพราะ พุทธานุสติด้วย เป็นพุทธบูชาด้วย แต่อาหารประเภทนี้ไม่จำเป็นต้องใช้มากเพราะพระพุทธรูปไม่ได้ฉันท่านจะฉันหรือไม่ฉันก็ตามอาตมาคิดว่า ทายกทายิกาไม่มีสิทธิ์จะกินหลายวัดหรือส่วนใหญ่ทายกมักจะเอาอาหารดีๆและมากๆไปทุ่มเทถวายพระพุทธรูปเมื่อพระฉันเสร็จแล้วต่างก็ยกเอามากิน ตอนนี้ไม่ถูกด้วยประการทั้งปวง ต้องเอาไว้ถวายพระตอนเพลจึงจะถูกทายกทายิกาจะกินได้เฉพาะอาหารที่เหลือเป็นเดนจากพระฉันเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์สถาปนาตนเองเป็นลูกศิษย์พระพุทธรูปแต่ประการใด รวมความว่า ของที่ถือว่าเป็นของสงฆ์นั้น คือของในวัดทุกประเภทที่เขาถวายเป็นของสงฆ์แล้วแม้แต่ดอกไม้ผลไม้ในวัด เศษไม้ที่คิดว่าทำอะไรไม่ได้แล้วเอามาทำฟืนบ้างทำอย่างอื่นเล็กๆน้อยๆบ้าง จงอย่าคิดว่าไม่บาปแม้แต่เอาเศษกระเบื้องที่ทิ้งแล้วก็เป็นของสงฆ์ มีผลเสมอกันเว้นไว้แต่ดอกไม้ผลไม้ที่พระหรือท่านผู้ใดปลูกในวัดถ้าท่านเจ้าของยังอยู่ในเขตวัดนั้นและท่านอนุญาตอย่างนี้ เอาไปได้ไม่บาปด้วยท่านเจ้าของมีสิทธิ์สมบูรณ์ให้ได้ รับมาได้ไม่มีโทษ ถ้าท่านผู้ปลูกออกไปจากวัดหรือตายไปแล้วของนั้นเป็นของสงฆ์โดยตรงไปเอามามีโทษตามกำลังบาป ขโมยของสงฆ์ และอีกประการหนึ่งวัดร้างที่ไม่มีพระอยู่ แต่มีสภาพเป็นวัดกับของที่สงฆ์ที่เป็นไร่นาไปแล้ว ไม่มีสภาพเป็นวัด ถ้าเราไปนำมานิดเดียวแม้แต่หญ้าต้นเดียวเขาถือว่าเป็นหนี้สงฆ์อันนี้อันตรายมาก สมัยหลวงพ่อปานท่านแนะนำให้คนชำระหนี้สงฆ์ บาทสองบาทสลึงสองสลึงบางคนไม่มีเงินเอามาทำงานแทนทำอะไรก็ได้ไม่ได้บังคับ คือได้ยากก็ตามไม่เอาค่าแรง ใครก็ตามที่รู้อย่างนี้ก็เสียใจแล้วเวลาไปเอามาไม่รู้เท่าไรด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ แต่ก็มีคนหัวดีกล้าถามหลวงพ่อว่า ถ้าจะชำระหนี้สงฆ์ทั้งหมดตั้งแต่ที่เคยทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้จะทำอย่างไร เราจึงจะได้รู้เรื่องการสร้างพระชำระหนี้สงฆ์ขึ้นมา การเป็นหนี้สงฆ์ถามทำกรรมอะไรถึงลงอเวจีคะ ตอบอเวจีทำกรรมหนักมากมันจึงจะลง ก็มีอนันตริยกรรมอจินกรรม ขโมยของสงฆ์ของสงฆ์นี่แตะนิดเดียวก็ลงอเวจีเลยนะ แม้แต่เศษเล็กๆเรื่องอนันตริยกรรมเช่นฆ่าพ่อแม่ฆ่าพระอรหันต์ยุให้สงฆ์แตกกันเป็นต้น พระยายมมาบอกหลวงพ่อว่าทุกคนอย่าได้ทำเด็ดขาด ท่านช่วยไม่ได้เลย ส่วนอจินกรรมเช่นแม่ครัวทุบหัวปลาแกงเป็นประจำเป็นต้น สำหรับขโมยของสงฆ์หลวงพ่อได้ยกตัวอย่างให้ฟังดังนี้ ถาม มีญาติพระเจ้าพิมพิสารเป็นทายก ในตอนต้นก็ดีซื่อตรงต่อการบุญการกุศล แต่มาตอนกลางๆมือถึงท้ายมือไม่ค่อยดี เริ่มหยิบแล้วทีแรกเป็นทายกต่อมาก็เลยเป็นทายัก ของอะไรดีๆก็ยักเอาไปเสียบ้าง เอาไว้ให้ลูกเมีย เอาไว้เป็นประโยชน์ส่วนตัวเสียบ้าง ของที่เขาจะถวายสงฆ์เขาตั้งใจจะทำอาหารถวายสงฆ์ เนื้อดีๆก็ยักเอาไว้บ้าง แกงดีๆก็ยักเอาไว้บ้าง บางทีไม่ยักของสด ไอ้ของที่สำเร็จรูปที่มันไม่ทันจะถวายพระก็ยักเอาไว้เสียบ้าง ญาติของพระเจ้าพิมพิสารเป็นทายักแบบนี้ ตายแล้วลงนรกสิ้นระยะเวลาหนึ่งกับ พ้นจากนั้นแล้วก็มาตกยมโลกียนรก คือผ่านนรกบริวารสี่ขุมแล้วก็มาตกยมโลกียนรกตามลำดับ มาเป็นเปรต11จำพวก สุดท้ายก็เป็นเปรตพวกที่12สมัยพระพุทธเจ้าของเรานี่ ถาม หลวงพ่อครับ คนที่กินข้าวของพระอนุญาตแล้ว ทำไมถึงตกนรก และพระที่ให้ก็ต้องตกนรกด้วยสิครับ ตอบ ถ้าอาหารที่พระให้ต้องเป็นของญาติโยมถวายเฉพาะองค์นั้น ไม่มีโทษแน่ แต่ที่เป็นอย่างนี้ ต้องเป็นอาหารที่เขาถวายเป็นส่วนกลาง คือเป็นของสงฆ์ ของสงฆ์นั้นพระองค์ใดองค์หนึ่งไม่มีสิทธิ์ให้ นอกจากสงฆ์จะประชุมตกลงกันให้ พระองค์นั้นเป็นผู้จ่ายแทนสงฆ์ ตัวอย่างของสงฆ์เช่น อาหารวันพระที่มีข้าวใส่บาตรเหลือมากๆ แล้วทายกใส่ถ้วยเอาไปบ้าน โดยที่คณะสงฆ์ไม่มีส่วนรู้เห็น อย่างนี้แม้แต่เจ้าอาวาสเองก็ยังไม่มีสิทธิ์ให้ตามลำพัง บางทีกินอาหารที่พระฉันเหลือ ถ้าพระอนุญาตแล้วไม่มีโทษ สำหรับญาติโยมที่ไปในงาน ทางวัดเขาตั้งใจเลี้ยงก็ไม่เป็นไร แต่บางท่านก็หยิบของที่พระฉันแล้วเอามาเฉยๆ บางท่านก็ขอเอาดื้อๆ ให้หรือไม่ให้ก็ตาม ออกปากขอแล้วยกไปเลย พระยังไม่ทันอนุญาต ท่านทายกประเภทนี้ ท่านช่วยยกคนที่กินกับท่านลงอเวจี แบบสะดวก เมื่อจะขอต้องดูว่าอาหารมากไหม ถ้ามากจนเหลือเฟือ ก็ขอให้พระท่านให้ตามความพอใจของท่าน เพราะท่านอาจจะมีกังวลนำอาหารไปให้ใครก็ได้ ที่ท่านมีภาระต้องเลี้ยง ถ้าถือเอาตามความพอใจก็ต้องถือว่าแย่งอาหารจากพระมีโทษ 100% และอาหารถวายพระพุทธรูปก็เหมือนกัน อาหารประเภทนี้ดูเหมือนจะเป็นเหยื่อล่อ ให้ท้าทายลงอเวจีสะดวกสบายมาก อาหารที่เขานำมาวัด เขาตั้งใจถวายพระสงฆ์ การนำไปถวายพระพุทธรูปนั้นเป็นความดี เพราะ พุทธานุสติด้วย เป็นพุทธบูชาด้วย แต่อาหารประเภทนี้ไม่จำเป็นต้องใช้มาก เพราะพระพุทธรูปไม่ได้ฉัน ท่านจะฉันหรือไม่ฉันก็ตาม อาตมาคิดว่า ทายกทายิกาไม่มีสิทธิ์จะกิน หลายวัดหรือส่วนใหญ่ ทายกมักจะเอาอาหารดีๆ และมากๆไปทุ่มเทถวายพระพุทธรูป เมื่อพระฉันเสร็จแล้ว ต่างก็ยกเอามากิน ตอนนี้ไม่ถูกด้วยประการทั้งปวง ต้องเอาไว้ถวายพระตอนเพลจึงจะถูก ทายกทายิกาจะกินได้เฉพาะอาหารที่เหลือเป็นเดนจากพระฉันเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์สถาปนาตนเองเป็นลูกศิษย์พระพุทธรูป แต่ประการใด รวมความว่าของที่ถือว่าเป็นของสงฆ์นั้น คือของในวัดทุกประเภทที่เขาถวายเป็นของสงฆ์แล้วแม้แต่ดอกไม้ผลไม้ในวัด เศษไม้ที่คิดว่าทำอะไรไม่ได้แล้วเอามาทำฟืนบ้างทำอย่างอื่นเล็กๆน้อยๆบ้าง จงอย่าคิดว่าไม่บาปแม้แต่เอาเศษกระเบื้องที่ทิ้งแล้วก็เป็นของสงฆ์ มีผลเสมอกันเว้นไว้แต่ดอกไม้ผลไม้ที่พระหรือท่านผู้ใดปลูกในวัดถ้าท่านเจ้าของยังอยู่ในเขตวัดนั้นและท่านอนุญาตอย่างนี้ เอาไปได้ไม่บาปด้วยท่านเจ้าของมีสิทธิ์สมบูรณ์ให้ได้ รับมาได้ไม่มีโทษ ถ้าท่านผู้ปลูกออกไปจากวัดหรือตายไปแล้วของนั้นเป็นของสงฆ์โดยตรงไปเอามามีโทษตามกำลังบาป ขโมยของสงฆ์ และอีกประการหนึ่งวัดร้างที่ไม่มีพระอยู่ แต่มีสภาพเป็นวัดกับของที่สงฆ์ที่เป็นไร่นาไปแล้ว ไม่มีสภาพเป็นวัด ถ้าเราไปนำมานิดเดียวแม้แต่หญ้าต้นเดียวเขาถือว่าเป็นหนี้สงฆ์อันนี้อันตรายมาก สมัยหลวงพ่อปานท่านแนะนำให้คนชำระหนี้สงฆ์ บาทสองบาทสลึงสองสลึงบางคนไม่มีเงินเอามาทำงานแทนทำอะไรก็ได้ไม่ได้บังคับ คือได้ยากก็ตามไม่เอาค่าแรง ใครก็ตามที่รู้อย่างนี้ก็เสียใจแล้วเวลาไปเอามาไม่รู้เท่าไรด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ แต่ก็มีคนหัวดีกล้าถามหลวงพ่อว่า ถ้าจะชำระหนี้สงฆ์ทั้งหมดตั้งแต่ที่เคยทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้จะทำอย่างไร เราจึงจะได้รู้เรื่องการสร้างพระชำระหนี้สงฆ์ขึ้นมา การเป็นหนี้สงฆ์ถามทำกรรมอะไรถึงลงอเวจีคะ ตอบอเวจีทำกรรมหนักมากมันจึงจะลง ก็มีอนันตริยกรรมอจินกรรม ขโมยของสงฆ์ของสงฆ์นี่แตะนิดเดียวก็ลงอเวจีเลยนะ แม้แต่เศษเล็กๆเรื่องอนันตริยกรรมเช่นฆ่าพ่อแม่ฆ่าพระอรหันต์ยุให้สงฆ์แตกกันเป็นต้น พระยายมมาบอกหลวงพ่อว่าทุกคนอย่าได้ทำเด็ดขาด ท่านช่วยไม่ได้เลย ส่วนอจินกรรมเช่นแม่ครัวทุบหัวปลาแกงเป็นประจำเป็นต้น สำหรับขโมยของสงฆ์หลวงพ่อได้ยกตัวอย่างให้ฟังดังนี้ ถาม มีญาติพระเจ้าพิมพิสารเป็นทายก ในตอนต้นก็ดีซื่อตรงต่อการบุญการกุศล แต่มาตอนกลางๆ มือถึงท้ายมือไม่ค่อยดี เริ่มหยิบแล้ว ทีแรกเป็นทายก ต่อมาก็เลยเป็นทายัก ของอะไรดีๆก็ยักเอาไปเสียบ้าง เอาไว้ให้ลูกเมีย เอาไว้เป็นประโยชน์ส่วนตัวเสียบ้าง ของที่เขาจะถวายสงฆ์เขาตั้งใจจะทำอาหารถวายสงฆ์ เนื้อดีๆก็ยักเอาไว้บ้าง แกงดีๆก็ยักเอาไว้บ้าง บางทีไม่ยักของสด ไอ้ของที่สำเร็จรูปที่มันไม่ทันจะถวายพระ ก็ยักเอาไว้เสียบ้าง ญาติของพระเจ้าพิมพิสารเป็นทายักแบบนี้ ตายแล้วลงนรกสิ้นระยะเวลาหนึ่งกับ พ้นจากนั้นแล้วก็มาตกยมโลกียนรก คือผ่านนรกบริวารสี่ขุม แล้วก็มาตกยมโลกียนรกตามลำดับ มาเป็นเปรต11จำพวก สุดท้ายก็เป็นเปรตพวกที่12สมัยพระพุทธเจ้าของเรานี่ ถาม หลวงพ่อครับ คนที่กินข้าวของพระอนุญาตแล้ว ทำไมถึงตกนรก และพระที่ให้ก็ต้องตกนรกด้วยสิครับ ตอบ ถ้าอาหารที่พระให้ต้องเป็นของญาติโยมถวายเฉพาะองค์นั้น ไม่มีโทษแน่ แต่ที่เป็นอย่างนี้ต้องเป็นอาหารที่เขาถวายเป็นส่วนกลาง คือเป็นของสงฆ์ ของสงฆ์นั้นพระองค์ใดองค์หนึ่งไม่มีสิทธิ์ให้ นอกจากสงฆ์จะประชุมตกลงกันให้ พระองค์นั้นเป็นผู้จ่ายแทนสงฆ์ ตัวอย่างของสงฆ์เช่น อาหารวันพระที่มีข้าวใส่บาตรเหลือมาก